สวัสดีครับผมชินทันเอี่ยมละอองครูต้นน้ำครับ วันนี้เรามาเรียนทักษะทางด้านดนตรีสากลกันต่อนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ การอ่านโน้ตดนตรีสากลนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับ ครูลองให้อ่านจังหวะนะครับ การอ่านโน้ตเนี่ยหลักๆมีอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือเรื่องของระดับเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอลฟามีเรโดสองเรื่องของจังหวะ ถ้าเราเข้าใจสองเรื่องนี้ เราก็อ่านโน้ตดนตรีสากลได้ครับ มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านโน้ตดนตรีสากลนะครับ ปา ดา ดา ดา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 ปา นักเรียนทราบไหมครับ มีโน้ตตัวอะไรบ้างครับ ครับเราเคยได้ลองอ่านจังหวะไปบ้างแล้วนะครับ ทบทวนนะครับ <coughs> ทบทวนนะครับการอ่านจังหวะโน้ตตัวกลมนะครับ ดูนะครับโน้ตนี้ตัวกลมโน้ตนี้ตัวกลม โน้ตนี้ตัวกลม ตัวขาวนะครับมีสองคำ ตัวขาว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  ดำเห็นกี่ตัวก็อ่านไปเท่านั้นนะครับ ดำในที่นี้ มีสี่ตัวนะครับ ดำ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  ถ้าดำมีสองตัว ดำดำ ดำมีสามตัวดำดำดำนะครับ คราวนี้เรามาฝึกอ่านโน้ตดนตรีสากลในรูปแบบของจังหวะกันนะครับ ดำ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 ตัวขาวตัวขาวโน้ตนี้ตัวกลมดำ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 ตัวขาวตัวขาวโน้ตนี้ตัวกลม ตัวขาวดำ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 ตัวขาวโน้ตนี้ตัวกลมดำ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 ตัวขาวตัวขาวโน้ตนี้ตัวกลม โน้ตนี้ตัวกลมดำดำตัวขาวตัวขาวตัวขาวดำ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 โน้ตนี้ตัวกลมโน้ตนี้ตัวกลม ดำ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 ตัวขาวดำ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 ตัวขาวดำดำโน้ตนี้ตัวกลมตัวขาวตัวขาว ดำตัวขาวดำตัวขาวตัวขาวดำดำตัวขาวตัวขาวดำดำโน้ตนี้ตัวกลมดำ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  ครับเป็นแบบฝึกสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ ดำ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 ตัวขาวตัวขาวโน้ตนี้ตัวกลมตัวขาวดำดำโน้ตนี้ตัวกลมดำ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  นักเรียนดูการบ้านของนักเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นให้ นักเรียนพยายามตบมือให้ตรงกับเสียงที่ครูกำหนดนะครับความไวความเร็วของเพลงที่ครูกำหนดไว้ให้ตบมือลองตบมือให้เท่ากันนะครับเดี๋ยวครูขึ้นการบ้านไว้ให้นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังอันตรายอยู่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนักเรียนก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ เรียนออนไลน์กัน และเดี๋ยวเราได้พบกัน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับเด็กๆ